สวัสดีครับ ผมพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมบ้านผมกันนะครับ
อ่ะนี่ภายในบ้านครับ
ครับนี่
หลังนี้
ภายในบ้าน
กี่ปีแล้วเนี่ยหลังนี้
เข้าปีสองครับ
ปีที่สอง
สองปี
ก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตไหม
ใช่ครับที่ที่ที่ซื้อเอง
ที่ซื้อเอง
ครับ
ปกติอยู่กับใครครับที่นี่บ้าน
ก็มีน้องมาอยู่บ้าง แล้วก็แฟนอยู่ด้วยครับ
อืม แต่พูดถึงจริง
ครับ
ๆ แล้วเบนซ์นี่ก็ไม่ใช่คนกรุงเทพใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นคนที่
เป็นคนราชบุรีครับ
ราชบุรี
เป็นคนราชบุรีอำเภอสวนผึ้งฮะ
ก็มี อ่าครอบครัวอยู่ที่นู่นหมด
ใช่ครับพ่อกับแม่บ้านอยู่ที่นู่น
จนมาเริ่มเล่นฟุตบอล
เล่นที่นครปฐมแล้วก็ย้ายมากรุงไทย
อืม
แล้วพอย้ายกรุงไทยมาก็มาหาหออยู่
อืม
ก็ย้ายไปเรื่อยตามสนาม
อืม
จนบางกอกกล๊าสเข้าไปเทคโอเวอร์ ก็เลยมาเช่าหออยู่แถวนี้อีก คราวนี้ตัดสินใจว่า เอ้ย ลองดูว่าลองแบบจะจะซื้อบ้านได้ไหมต้องใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ อายุก็เยอะก็เริ่มเริ่มเก็บตังค์เริ่มอะไรเงี้ยครับ
ก่อนที่จะเตะบอลนี่คิดไหมว่าเราจะแบบ
จะไหวไหม
ซื้อบ้านหลังขนาดเนี้ยเตะบอลจนซื้อบ้านก็ได้ขนาดนี้ตอนแรกคิดบ้างไหม
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบ ว่าจะต้องจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แต่อยากลองดู ว่าถ้าเราคิดว่าเราเล่นไปเนี่ย เราก็ไม่ได้แบบเออมีเฉพาะผ่อนเดือนต่อเดือนแต่เราก็ต้องเป็นเงินก้อนต้องหามาอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะก็น่าจะไหวอยู่
อืมภูมิใจไหม
ก็ก็โอเคครับ
โอเคนะ ปกติแล้วเห็นบอกว่ามีสมาชิกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน
สร้างบ้านแต่วันนี้ไม่อยู่ครับ วันนี้ไปไปกับพ่อเขาไปชัยนาท
คือบ้านไมเคิลเบิร์นนั่นเอง
ใช่
บ้านไมเคิลเบิร์นอยู่ฝั่งตรงข้ามปกติสนิทกันใช่ไหมของ
ใช่ครับ สนิทกันครับ
สนิทกันตั้งแต่อยู่ด้วยกันที่
ก็บางกอกกล๊าสครับมามารู้จักกันที่บางกอกกล๊าส
บางกอกกล๊าส อ๋อเพราะว่าตอนอยู่นครปฐมนี่เล่นไม่เจอกัน
ไม่ไม่เจอกันครับไม่อ่าผมออกมาก่อน
อ๋อ เออ
แล้วไมเคิลเบิร์นเพิ่งเพิ่งมา
อืมก็เลยกลายเป็นลูกไมเคิลเบิร์นนี่กลายเป็นเหมือนกับบอกว่าลูกลูกเบนซ์ไปแล้วหรือเปล่า
ก็ก็ก็โอเคครับเพราะเด็กน่ารักด้วยแล้วก็ไม่ไม่ดื้ออะไรเงี้ย
อืมเห็นบอกว่ามาหาประจำเลยลูคัส
ใช่ มาตลอดครับทุกวัน
อืม
ก็มากินข้าวมากินยาคูมาเล่นมาเล่นกับเรามาเล่นกับหมาอะไรเงี้ยครับ
อ่าเสียดายวันนี้ไม่อยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้างั้นคงจะได้เจอแล้ว แต่พูดถึงบ้านหลังนี้ก็จะมีเรื่องของฟุตบอลเก็บไว้ด้วย
มีครับมี
ปกติเราเป็นคนชอบเก็บความทรงจำอะไรพวกนี้ไว้เยอะไหม
ผม ก็ก็มีบ้างนะฮะส่วนมากถ้าเกิดว่าเป็นรูปภาพก็มีรูปภาพมีเสื้ออะไรแค่นั้น
อืม
ครับ
ก็จะมีห้องที่เอาไว้เฉพาะเลยใช่ไหม
ที่เก็บไว้ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระจายกระจายไปไม่รู้หายไปไหน ก็เลยคิดทำเป็นห้องหนึ่ง
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดู
งั้นเดี๋ยวไปไปดูกันครับ
ไปครับ
Let me be, let me be. I poison, can't you see?
Can't you see? Can't you see? I'm dead if I'm not free. I'm not
เรียกไปภายในห้องแล้ว
ครับ
ห้องนี้เก็บความทรงจำของฟุตบอลไว้
มีครับก็ถ่ายจากกล้องบ้างแล้วคราวนี้ก็ถ้าเก็บไว้อย่างนั้นมันมันไม่เห็นก็เลยไปไปล้างเป็น
อืม
เป็นภาพมามาแปะ
ถ้าพูดถึงฟุตบอลเนี่ยพีรพงศ์นี่เริ่มต้นจากตรงจุดไหนครับ การเล่นฟุตบอลจริง
ผมเริ่มมาจากนครปฐมอะฮะเหมือนเหมือนเป็นเด็กเยาวชนอยู่ที่นั่นแบบครูโรงเรียนเขาให้ไปไปซ้อมลองดูอะไรเงี้ยเราเคยเป็นนักบอลโรงเรียนก็ลองไปเล่นดูแล้วพอไปเล่นได้สักพักหนึ่งก็ได้เรียนรู้ของที่น้าเขาเคยสอนมาอะไรเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มจากน่าจากจากจากตรงนั้นนะ
ๆกับโปรลีกก่อน
ใช่ครับโปรลีกก่อน
ใช่ไหมเออ แล้วกับโปรลีกจนได้เล่นลีกสูงสุดด้วย
ใช่ครับเล่นนครปฐมเล่นไทยลีกด้วย
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็เห็นมีข่าวว่าตอนนั้นว่านครปฐมแบบจะยุบหรือจะมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราก็เลยตัดสินใจย้ายออกมามาอยู่กรุงไทยครับ
ตอนนั้นมันมาจากจุดไหนถึงต้องมาอยู่กรุงไทยครับ
ก็มีมีข่าวว่านครปฐมเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งทีมเข้าแข่งขันผมก็เลยคิดว่าเอ้ยลองมาคัดดูมาคัดกรุงไทยดูเพราะว่ามีพี่เรวัตนะฮะเขาเหมือนกับว่าเราคุยกันอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่งั้นเดี๋ยวผมลองมาลองมา test ดูที่กรุงไทยนะเผื่อจะได้ไหมผมก็มาได้วันหนึ่งพี่แท็กก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเรากลับไปเคลียร์สัญญาดีกว่าให้มันลงตัวแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมาซ้อมก็สรุปผมก็ก็กลับไปบอกเขาไปเคลียร์ ก็เลยได้มาอยู่กรุงไทยแล้วก็ได้มาเจอแบบเหมือนอีกสไตล์หนึงครับฟุตบอลคือผมไม่เคยเข้ามาในเมืองไงแล้วก็ไม่รู้พี่แต๊กสอนบอลแบบผมไม่เคยเจออย่างบอลเพิ่งเข้ามาจากบ้านนอกนะเข้ามาในกรุงเทพก็เหมือนบอลทัดบอลจังหวะเดียวบอลจับแล้วให้ตามช่องตามอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเหมือนกับว่ามันมีการบ้านที่ว่าเฮ้ยคุณจะมาจับบอลแล้วเลี้ยงแล้วจะโยนไปข้างหน้าอย่างนี้มันไม่ได้ต้องมีมีรูปแบบมีอะไรอย่างงี้
อืมกับกรุงไทยเองก็เป็นสโมสรที่ใหญ่ด้วย
ใช่แล้วก็ก็ถือว่าโอเคครับมันเป็นเกียรติมากที่แบบมาอยู่เพราะมีมีนักเตะที่แบบระดับไทยลีกเงี้ยเยอะ
ถ้าอยู่ในนามกรุงไทยนี่กี่ปี
ปีเดียวครับ
ปีเดียว อยู่แค่ปีเดียว
ปีเดียวแล้วก็มีอะไรอ่ะจัดตั้งสมาคมไม่ได้อะไรไม่ได้ก็โชคดีที่บางกอกกล๊าสไปเทคเทคโอเวอร์
อืม ถึงทุกวันนี้เนี่ย คนก็รู้จักพีรพงศ์เยอะขึ้น
ครับ
ถึงจุดนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยินดีครับชื่นชมก็ภูมิใจแล้วก็เหมือนเหมือนไงเหมือนเหมือนมีมีคนคอยติดตามผลงานนะก็โอเคครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลายเสียงเหลือเกินเรียกร้องให้ติดทีมชาติ
อืมส่วนส่วนตัวผมนะผมผมคิดว่าผมเคยคุยกับพี่นักบอลเนี่ยอย่างพี่พี่เบิร์ดอย่างเงี้ยครับผมก็เคยคุยแล้วก็บอกว่า คือสมมติว่าคนมีอยู่สองคนเงี้ยแล้วแล้วเราเล่นอะลักษณะเหมือนกันแต่เขาอะอาจจะมีข้อดีกว่าเราอยู่หนึ่งข้อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเป็นโค้ชเขาต้องหยิบตรงนั้นไปใช้เพราะว่ามันเหมือนกันอะแต่จากที่โค้ชมองแล้วว่าคนเนี้ยน่าจะมีข้อดีมากกว่าอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยสำหรับผมแล้วมันก็โอเคครับมีคนว่าว่าทำไมทำไมไม่ติดทำไมไม่ติดแต่ก็แล้วแต่ผมแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะ
อืม ที่ผ่านมาเคยติดทีมชาติไหมครับ
ไม่เคยครับ
รุ่นเยาวชนไม่เคยติด
ไม่เคยผมไม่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 เคยอะไร
ไม่ ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ไม่เคยผ่านเส้นทางทีมชาติเลย
ไม่ไม่ครับ
ถึงวันนี้เอาใจจริง ๆ คือยังยังหวังไหมในเรื่องของทีมชาติ
อืมก็ยังนักฟุตบอลทุกคนนะฮะก็หวังว่าครั้งหนึ่งก็อยากจะติดทีมชาติสักครั้งให้เป็นเกียรติประวัติตัวเองผมก็ยังแล้วแต่โอกาสนะผมว่าแต่ถามว่าลึกๆว่าก็ก็มีหวังบ้าง
พูดถึงชื่อพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เนี่ย ที่จริงไม่ได้ชื่อตั้งแต่เริ่มแรก
ไม่ไม่ครับไม่
หลายคนยังอาจจะไม่รู้เลยซ้ำไหม
น่าน่าจะไม่รู้นะฮะผมเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อครับเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนนามสกุล
มีการมีคือเปลี่ยนชื่อใช่ไหม ชื่อตอนนั้นชื่อว่าอะไร
ชื่อพระสะพงศ์ครับพระสะพงศ์หงสาครประเสริฐ
อืม
แล้วก็คือแม่เขาอยากให้เปลี่ยนชื่อแล้วก็แบบใช้นามสกุลแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนตามแม่แม่บอก
คือนามสกุลเนี่ยเป็นนามสกุลแม่
ครับตอนแรกใช้นามสกุลพ่ออยู่
พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เนี่ยนอกจากจะเป็นนักฟุตบอลที่แฟนบอลรู้จักกันในนามของมิดฟิลด์บางกอกกล๊าสแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่คนเขารู้จักเบนซ์เยอะเนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะมีแฟนเป็น Rabbit Girl หรือเปล่า
เป็นอ๋อก็ก็มีส่วนนะครับก็มีส่วนนิดหน่อย
เดี๋ยววันนี้เราจะได้สัมภาษณ์คุณนัทด้วย
ครับ ครับ
มีรายการไหนสัมภาษณ์ไปบ้างยังไงคู่เป็นคู่กัน
นอกจากของบางกอกแล้วไม่มีครับ
วันที่คุณพีรพงศ์นี่เขาไปจีบนี่เป็นยังไงบ้างครับวันนั้น
จำไม่ได้แล้วอะ
แห้วแห้วแห้ว
ยังไง
คือคือเขากำลังจะกลับอย่างเงี้ยผมก็เดินไปขอเบอร์ได้ไหมครับ
อ่า
เงียบปุ๊บแล้วเพื่อนเขาบอกว่าแปวแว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 วแฮวอย่างเงี้ย
เออ
แล้วคนก็เยอะมากเลยผมว่าอุ้ยแววหน้าแตกเดินกลับ
อย่างนี้เลย
เออ
จำได้ไหมวันนั้นจำ
จำได้ค่ะจำได้
ที่ตรงที่นี่แหละ
ที่สโมสรนะคะ
เออ
มีงานเลี้ยงอะไรเงี้ย
แล้วรู้ไหมที่คนที่เขามาขอนี่คือนักฟุตบอลรู้ป่ะ
รู้ค่ะแต่แบบ ตอนนั้นเพิ่งคือเหมือนสโมสรเราเพิ่งแบบเพิ่งเทคโอเวอร์
อืม
ฟุตบอลมาค่ะแล้วก็แบบจะไม่รู้ว่าแบบคือใครชื่ออะไรเพราะแบบช่วงนั้นจะแบบดูบอลไม่เป็นเลย
อืมแต่ก็ถือว่าเป็น Rabbit Girl ชุดแรก ๆ เลย
รุ่นแรกรุ่นแรก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมรุ่นแรกเลย ก่อนหน้าที่บางกอกกล๊าสเนี่ยจะมีสโมสรที่เคยดูฟุตบอลบ้างไหม
อืมไม่เคยค่ะไม่เคยดูไม่เคยดูเลยค่ะ
ไม่เคยเลย ไม่เคยดูเลย
ค่ะ
จนเข้าไปในสนาม
ใช
วันแรกที่เข้าไป่สนามจำได้ไหมเป็นยังไงบรรยากาศสนามฟุตบอลอะไรเงี้ย
อืมแรกๆส่วนใหญ่ถ้าเกิดไปก็คือจะแบบไม่ค่อยได้ดูบอลนะคะก็เหมือนแบบจะจับกลุ่มก็คุยคุยนู่นคุยนี่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยได้
คุยกับเพื่อน
อืม
ดูแต่พอแบบหลังๆก็เริ่มเริ่มดูเป็น
หลังจากเหตุการณ์หน้าแตกของคุณพีรพงศ์แล้วต่อจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ก็แบบเหมือนกับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาให้ทางพี่บอยอะไรเงี้ยก็เป็นพี่บอยพี่บอยคอยติดต่อให้
อ๋อ อืม
แล้วตอนนั้นพี่บอยก็เล่นนะนะไฮไฟอะไรเงี้ยก็เลยได้คุยกับเขา
นิสัยเป็นยังไงเบนเนี่ย
ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบเบนจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยพูด
พูดน้อย
ใช่ค่ะ
อืม
มั้ง
ก็แบบยังไม่ไม่รู้จักครับแต่อย่างสมมติเจออย่างเงี้ยผมก็จะคุยคุยในระดับหนึ่งแต่แต่เรายังไม่ไม่รู้จักมากอะแต่ถ้าเกิดสนิทปุ๊บเนี่ยเราก็จะคุยเล่นเหมือนเฮฮาได้ตลอด
อ่า อืม อืม
อำได้คุยได้อะไรได้แรกๆเรายังไม่รู้ไงเขาว่าเฮ้ยเขาจะจะคุยกับเราเปล่าชอบเราเปล่า
อืมอืมนิสัยเป็นยังไงครับคุณนัทนิสัยเป็นยังไง
โอเคครับก็ไม่ไม่ไม่มีอะไร <laughs> ปกติก็เหมือนคนทั่วๆไปนะครับ
อ่า
แต่พิเศษตรงที่แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแม่นจำได้อะไรเงี้ย
เช่น
เช่นอย่างอย่างสมมุติเราเคยบอกเฮ้ยเราอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะบางทีเราบางทีเราพูดไปโดยที่แบบเฮ้ยก็พูดไปก่อนอะอืมแต่ก็จำได้อย่างเงี้ยเอ้าเออเว้ยเคยบอกแล้วนะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยแต่จำได้จำรายละเอียดเล็กน้อยหลายอย่างได้
ขี้งอนไหม
ก็มีบ้างครับมีมีบ้างมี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 เลยล่ะมีอืมขี้น้อยงอนขี้น้อยใจ
ถ้าสมมติว่ามีจะเรื่องที่ทำให้น้อยใจเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไร
น่าน้อยใจเหรอคือเออนัดนัดน้อยใจได้ทุกเรื่องนะเนาะ
ผม อืมได้ทุกเรื่องอย่างบางทีพูดอย่างนี้ใช่ไหมพูดวันนี้ต้องทำงี้ทำงี้เอาลืมเงียบอ่ะแล้วรับปากไว้แล้วเราไม่ทำเออใช่บางทีอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่คิดบางบางเรื่องเนี้ยมันมันไม่น่าคิดอ่ะมันก็คิดอืม
คือถ้าถ้างอนเบนคือแบบเหมือนถ้างอนเองก็ต้องแบบต้องบอกเองใช่ก็บอกบอกว่าแบบ
หายเอง งอนนะ
เบนบางทีแบบเหมือนแรกๆก็จะแบบไม่พูดอะไรเงี้ยแต่เบนก็แบบไม่งอ <laughs> เบนไม่รู้ว่างอนอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องบอกเบนงอนนะไม่อ้าวงอนเรื่องอะไรอ่ะก็บอกอ๋องอนเรื่องนี้เรื่องนี้อ๋อโอเคนะเออดีขึ้นยังเออดีแล้ว
อืม ผมบางทีแบบนั่งนั่งอยู่เงียบเงียบทำไมอ่ะไปเหยียบอะไรให้วะเนี่ยเฮ้ยใครเตะปลักวะใครอะไรเงี้ยเอางอนอีกแล้วเหรอเออขอโทษขอโทษไม่รู้ไม่รู้ว่างอนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีอะไรอืมอ้าวคราวนี้เราปุ๊บเอาขึ้นขึ้นอีกขึ้นกว่าเดิมเอ้ยไม่มีจริงอะไรเงี้ยก็สักพักก็ดี
พอมีแฟนเป็น Rabbit Girl นี่คนแซวเยอะไหมครับ
มีครับแรกๆก็มีมีแซวมีแต่เดี๋ยวนี้ก็คงแบบอืมไปดูคนอื่นบ้างดีกว่าเบื่อแล้ว <laughs> แบบเครียดเห็นผมแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีบ้าง
แต่ถือแต่ถือว่าเป็น Rabbit ที่อยู่ตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้เลยนะ
อยู่นาน
คือชอบเริ่มที่จะติดใจฟุตบอลแล้วหรือเปล่า
คือส่วนใหญ่แล้วรับบิดนี่คือจะแบบทำงานที่โอเชียนด้วยค่ะก็คือเป็นประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วถ้าเราว่างเนี่ยเราก็มาเชียร์บอล
เป็นยังไงบ้างวงการฟุตบอลกับผู้หญิงที่ไม่เคยดูบอลมาก่อนจนได้มาดูตอนนี้
ก็เดี๋ยวนี้เริ่มดูเป็นนะคะเริ่มมีปฏิกิริยาที่แบบเอออยากดูบอลอยากไปเชียร์อะไรเงี้ยแรกๆก็จะแบบเหมือนบ่นบ่นโอ้ร้อนอะไรเงี้ยไม่อยากไปแล้วเมื่อสมัยก่อนแบบบอลเตะสี่โมงอย่างเงี้ยค่ะแบบโหเวลาไปเชียร์บอลนี่คือกลับมาที่แบบเป็นขอบเสื้ออย่างเงี้ยร้อนมากแต่เดี๋ยวนี้คือหกโมงแล้วก็แบบนัดเห็นแฟนบอลนะเป็นผู้หญิงเยอะแล้วก็แบบมาเชียร์กันอะไรวัยรุ่นก็เยอะค่ะ
อืม
หน้าตาน่ารักน่ารักเต็มเลยนะเดี๋ยวนี้มาดูบอลผู้หญิงเต็มเลย
อืม
อืม
เวลาอยู่ในสนามเชียร์เขาแบบเวลาเขายิงเวลานี้เชียร์ของนอกหน้านอกตาไหม
ไม่ นัดจะไม่ค่อยเชียร์คือถ้าเล่นดี
ไปดูคนอื่นมากกว่า
<laughs> คือถ้าเล่นดีนัดก็จะบอกว่าคือจะไม่ชมว่าเอ้ยเล่นดีนะแต่นัดก็จะแบบเหมือนเอ้ยยังไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือจะไม่ชมแต่แบบจะหาทางที่แบบติไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือแบบเดี๋ยวเหลิงอืมคนชมเยอะก็จะแบบว่าบ้างว่าแบบเออวันนี้เล่นไม่ดีนะหรือแบบเล่นดีเบนก็จะถามเอ้ยเล่นไม่ดีเลยเหรอวันนี้เลยเล่นดีนะบอกไม่เนี่ยยังผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เฮ้ยวันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะ อืม ใช่
เขามีเวลาแบบเหมือนกับอารมณ์แบบผิดหวังเครียดกับฟอร์มตัวเองเขามีบ้างไหม
มีค่ะ
อารมณ์ประมาณไหนออกมา
ก็ถ้าเบนเครียดเบนจะไม่ค่อยมีอารมณ์แบบอารมณ์รุนแรงแต่คือเหมือนถ้าเครียดเครียดก็จะแบบนิ่งๆจะแบบคิดว่าแบบเออจะต้องทำยังไงจะต้องแบบหาทางออกแก้ยังไงวันนี้แบบเล่นไม่ดีประมาณนี้ค่ะก็จะแบบกลับมาจะเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้เล่นไม่ดีตรงนี้ผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้เลยประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมแล้วเขาช่วยเราได้มากไหมครับเวลาที่เราเป็น
ได้ ก็แบบอย่างน้อยเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้เรื่องศาสตร์ฟุตบอลมากแต่ก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกบางทีเราไม่ไม่แย่เสมอไปหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็คุยกันก็โอเคครับพอปุ๊บนะเออเอออย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยอืม
นี่คบกันมารู้ใจกันมากขนาดไหนเนี่ยเบนรู้ใจเรามากไหมครับคุณนัท
มากไหมอะบางเรื่องค่ะบางเรื่องรู้บางทีแบบเดี๋ยวนี้เริ่มจะเหมือนแบบถ้าหน้าไม่ปกติก็จะเริ่มรู้ว่าแบบเออมีปัญหานะเริ่มจะแบบงอนถ้าเมื่อก่อนจะแบบไม่รู้เรื่องเลยต้องแบบคอยบอกว่าเบ้นโกรธนะนี่งอนนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เริ่มรู้
อืมคุณนัทรู้ใจมากขนาดไหนเบน
ผมว่าเขาเขารู้แต่เขาไม่ค่อยพูดอาจจะรู้อะแต่แบบบางทีไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ต้องแสดงออกแล้วนะแต่แต่บางอย่างเนี้ยก็ก็ก็เข้าใจเขาแต่เขาเขาเข้าใจอะ
อืม
บางทีเขาไม่ไม่ค่อยพูดแต่เขาอาจจะเก็บจำได้อะไรเงี้ย
วันนี้ถ้าสมมติว่ามีเกมให้เล่น เป็นการทายใจคุณนัทคนเดียวแล้วกัน
ครับให้ผมทายนะ
อ่าไหวไหม ถ้าสมมุติว่าห้าคำถาม คิดว่าจะตอบถูกทั้งหมดไหมเรื่องของคุณนัทล้วนๆเลย
น่าจะหมดนะครับ
น่าจะหมดนะ
น่า น่าน่าจะหมดถ้าไม่แบบต้องให้ให้ผมคิดหน่อยนะเพราะว่าถ้าออกไปกว้างๆเงี้ยจะจะรายละเอียดจะไม่ค่อยมาก
อืม
ต้องลองดูครับ
คุณนัทคิดว่าจากห้าสมมุติมีห้าข้ออย่างเงี้ยคุณเบนซ์อ่า คุณเบนซ์จะทำได้สักกี่ข้อ
ข้อเดียวก็เยอะละ
ผมจำได้โอ้โหพอจำได้
อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันดู
ได้ครับ
อ่ะเราเข้าสู่เกม แฟนพันธุ์แท้ ต้องบอกว่าแฟนพันธุ์แท้จริงๆห้าคำถามเกี่ยวกับคุณนัท
ครับ ครับ
อยู่ในมือผมแล้วตอนเนี้ย หลังจากเอาถามถามคุณนัทก่อนเจ้าของคำถามห้าคำถามนี่คุณเบนซ์เขาจะได้สักกี่คำถามครับ
ไม่อยากหวังเยอะ <laughs> สักสักสองแล้วกัน
อ๋อ
สักสอง
สองบอกเองนะผมว่าให้แค่สอง
เอาจริงป่ะ
ล้อเล่น
โอ๊ยแต่ถ้าตอบไม่ถูกโกรธนะ
อ่างานเข้า
เอาแล้วไง
กติกาง่ายๆเลย ก็เขียนคำตอบข้างหลังเป็นข้างข้างหลังเนี่ยเป็นคำเฉลยของคุณแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
มาพร้อมนะคำถามแรกครับ ไซส์รองเท้าของคุณนัทคืออะไร เท่าไหร่ครับ
โอเคโอเค
อ่าตอบครับ
ไซส์นะครับ
ถามมั่นใจแล้วคำตอบ
มั่นใจครับ
มั่นใจมากไหม
ก็ค่อนข้างนะถ้าแบบถ้ายี่ห้อมันไม่เปลี่ยนนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่กำกึ่งไม่ได้นะแต่ผมคิดว่าไม่ใช่
คือมาตรฐานมาตรฐาน
ครับ
นะอ่ะขอคำตอบคุณเบนซ์ก่อน คือสามสิบหกคุณนัทครับเฉลย
ถูกใช่สามหกสามหกค่ะ
โอ้โห
อ่าฮะ
เสียวไหมครับผม
เสี่ยวครับรองเท้าโอ้โหผมคิดเป็นรองเท้าเยอะเลย
หนึ่งคะแนนผ่านไปข้อที่สองครับแหม่ดูลุ้นนะคุณเบนซ์สัตว์ที่คุณนัทชอบที่สุดครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
มั่นใจไหม
ค่อนข้างจะมั่นใจครับ
อ่ะคำตอบครับ
พอพอเลี้ยงมาเลย
สุนัข
แหมหมา
เนี่ย เหมือนกันชอบมากเลยใช่ไหม
มากค่ะรักชอบมาก
แต่ได้ข่าวว่าคนนี้
คือเบนจะแบบเหมือนไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เคยเลี้ยงแล้วก็แบบ
ผมไม่เคยครับ ไม่เคยมีไม่เคยมี
ไม่ชอบกลัวเป็นประมาณกลัวค่ะกลัวเยอะ
คนนี้เขาขี้กลัวมากเลยใช่ไหมคุณนัท
ขี้กลัวค่ะหน้าไม่ให้ใช่ไหม <laughs> ขี้กลัวขนาดหมาแบบตัวเล็กๆที่เป็นพันธุ์น่ารักน่ารักตัวเล็กๆอะค่ะ
เออ
นี่ก็กลัว
เออ
เวลาแบบเพื่อนเอามาให้จับไม่เอากลัว
ไม่เคยผมไม่ ไม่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 ชอบนะเพราะผมไม่ไม่เคยเลี้ยงไม่เคย
อืม ไม่ใช่แนวเราเนาะอ่าโอเคสองข้อแล้วนะครับถูกสองข้อแล้ว
อ่าโอเคผ่าน
อ่าข้อต่อไปครับน้ำผลไม้
โอ้โห
ชอบที่สุดเขียนแล้วนะครับข้างหลังเขาเฉลยแล้วนะครับ
โอ้โห
เป็นได้แอบฟังนะ
โอ้โหฟังไอ้เนี่ยเหรอไอ้กึดกึดกึดเนี่ยเหรอ
ใช่ อืม
น้ำผลไม้ที่ชอบเหรอโอ้โห
ไม่ไม่ต้องบอกว่าปั่นไม่ปั่น
เออ
เอาแค่แบบผลไม้ให้ถูกก็โอเคนะคุณนัทนะนะพอดูจากตรงนี้แล้ว
น้ำผลไม้เหรอ่ะ
อืมปั่นก็ได้น้ำผลไม้ปั่น
อ่า
เบน
อืม
มันคือเขาทานหลายทานทานเยอะไงครับ
อ่าอ่า
ไปนี่ก็สั่งอันนี้
อ่า
กลับมาบ้านก็ซื้อไอ้นี่กลับมามันไม่เหมือนกันไง
อืม แต่บอกว่าข้อนี้คือที่สุดใช่ไหมชอบที่สุดบ่อยที่สุดด้วย
ใช่ค่ะชอบชอบที่ บ่อย
อ่า
แต่เบนไม่ค่อยสนใจอาจจะไม่รู้
รอคำตอบคือ
สั่งแอปเปิล
ทำไมอ่ะ
ก็แอปเปิลปั่นอะแอปเปิลปั่น
เขาเคยเห็นเขากินแหละใช่ไหมเออ
อืม ก็ไม่แอปเปิลปั่นแครอทปั่นอย่างเงี้ย
เออมีอะไรบ้างที่เขากิน
สตรอเบอรี่ปั่น
อ่า อะไรอีก
น้ำส้ม
เอออ่ะเฉลยหน่อยสิ
ชิเผงอะไรวะ
เฉลย
แตงโมปั่น
โอ้โห
เคยเห็นเขาเคยเห็นเขาดื่มกินไหมแตงโม
ก็มีครับพี่มีแตงโมมี
เออ อืม
แต่มันไม่ไม่กระเด็นมาเลยแตงโมนี่น้อยมากแล้วโอ้โหกลับมาบ้านเนี่ยพี่ซื้อเนี่ยน้ำส้มที่เป็นแบบมีเปลือกด้วยมี
อ่า
แล้วแตงโมปั่นอ่ะ
เขาเรียกเกล็ดส้มเปลือกส้ม
แตงโมปั่น
แต่ปกติก็เป็นคนทานดื่มหลายอย่างแล้วใช่ไหม
ค่ะหลายอย่าง
แต่กับแตงโมนี่บ่อยสุด
โอ้โหเรียบร้อยเลยแตงโมแตงโมแตงโม
บ่อยค่ะ
เขาไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ไม่รู้อาจจะเคยเห็นแต่ไม่ค่อยใส่ใจ
นึกไม่ออกยังฟังเพราะนะใส่ใจ
อ่ะผิดข้อแรกยังมีอีกสองข้อนะนะต่อไปครับถามว่าคุณนัทชอบเที่ยวท่องเที่ยวสไตล์ไหนอันนี้มีช้อยนิดนึงนะหนึ่งทะเลสองภูเขา
ผิด อ๋อ
สามน้ำตก
อย่าผิดนะ
นี่ยิ้มเหมือนเหมือนจะตอบได้
เขียนแล้วนะ
เขียนแล้วนะ มีช้อย
ไม่เยอะไม่เยอะถ้าขีดไม่เยอะนี่ไม่เยอะภูได้
อย่าลอกดิ
ทะเลเขา
อ๋อตอนนี้คือฟังเสียงอย่างเดียว
เบน
จัดมาเลยครับคำตอบทะเลทำไมทำไมทำไมทะเล
หัวเราะเลยอะ
เขาชอบทะเลอ่ะ
ผมว่านะชอบชอบไปทะเล
อ๋อเคยคือคือไปเที่ยวกันใช่ไหม
ใช่ก็ก็ ที่เขาไปกับเพื่อนก็ก็
เคยเหรอเคยไปเหรอ
ไป
ไปเมื่อไหร่
ไป
ไปเมื่อไหร่
มั่นใจไหมอ่ะมั่นใจไหมทะเล
ส่วนมากก็แบบรีสอร์ทอะไรเงี้ย
ผมถามว่ามั่นใจไหม
เริ่มหัวเราะอย่างนี้เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
อยากรู้คำตอบยัง
น้ำตกอ่ะไม่ใช่
เออ
ภูเขาเหรอก็ไม่ได้ผมว่าทะเลนี่แหละ
ทะเล
ทะเล
อ่ะเฉลยครับคุณนัท
ภูเขาค่ะ
ภูเขาได้ไงวะเนี่ย
เขาถามว่าสิ่งที่ชอบที่สุดใช่ปะล่ะภูเขา
มีช้อยเลยนะเนี่ย ทำไมทำไมชอบภูเขา
มันเหมือนแค่นึกว่ามันเป็นภูเขามันก็รู้สึกแบบเออมันน่าไปค่ะมันแบบมันเขียวๆมันอะไรไปถ้าแบบทะเลคือนัดจะไม่ชอบแล้วนัดแบบแดดมันร้อนนะคะ
อืม อืม
เราว่ายน้ำไม่เป็นทะเลตัดออกไปเลยไม่ไปชัวร์
แล้วเขาเอาทะเลมาจากไหนอะ
นั่นดิ
ไม่ใช่ผมมาเคยเคยถามเขาตอนที่ผมไปเที่ยวรีสอร์ทที่บ้านไง
อืม
เนี่ยไปเที่ยวบ้านไหมเนี่ยเป็นรีสอร์ทภูเขาเลยน้ำตกไม่เอาไม่ชอบ
อืม
แล้วที่ไปกับเพื่อนเนี่ยก็คือไปหัวหินเงี้ย
อืม
ไปเที่ยวรีสอร์ทได้ไปปั่นจักรยานเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยก็เห็นไปได้นั่นมาชอบภูเขาตอนไหนวะเนี่ย
อ่ะสี่ข้อ
เนี่ยเห็นไหมตั้งไว้ตั้งไว้
ถูกสอง
สิบสอง
สองเห็นไหม
ผิดสองคู่นี้ไอ้ข้อข้อนี้น่าจะเป็นข้อตัดสินแล้วแหละ
เบน
ผ่านสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะคุณนัท
น้ำกับภูเขามาไงเนี่ย
ยังไม่จบข้อสุดท้ายครับถามว่ารองเท้าสตั๊ดคู่แรกที่คุณนัทซื้อให้คุณเบนซ์สีอะไร
สีอะไรสีสีอะไร
นี่เรื่องเกี่ยวตัวคุณเลยนะคุณเบนซ์
ครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
เฮ้ยทำไมเขียนยาวจัง
เออเว้ย
แต่ว่า
เอซิกสีขาวดำ
สีขาวดำจำได้เลย
จำได้ครับ
เป็นคู่แรกเลยใช่ไหมอ่ะเฉลยก่อนดีกว่าเฉลยว่า
ขาวค่ะ
อ่าก็ขาวดำ ชอบตัวอะไรนะ
ขาวลายดำขาวลายดำขาวลายดำเขาก็มีเขียนตั้งเยอะแยะ เขียนอยู่คำเดียว
คู่แรกเป็นไงบ้างซื้อให้ตอนนั้น
ก็โอเคครับเซอร์ไพรส์ก็ยังยังใช้แล้วก็ยังเก็บไว้อยู่
อืมในตอนนี้มองถึงอนาคตไว้ยังไงบ้างสำหรับเรื่องของครอบครัว
อันดับแรกก็ให้มันมั่นคงก่อนนะให้เราให้เราแข็งแรงกว่านี้ก่อน แล้วเราจะได้ไปไปคุยกับพ่อแม่เขาได้อะไรเงี้ย ไม่งั้นมันทำอะไรอ่ะแต่บอลบอลวันวันมีอะไรไม่มีหลักไม่มีแรงเขาคงไม่มาฝากลูกเขาไว้กับอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีอะไรให้มันมากกว่านี้นิดนึงหรืออาจจะแบบเก็บเงินไปทำอะไรธุรกิจสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
กับฟุตบอลล่ะตอนนี้วางแผนกับการเล่นของเราไว้ยังไงบ้าง
ก็พยายามความสม่ำเสมอครับ แล้วก็ต้องพัฒนาในเรื่องในเรื่องบางอย่างที่เรายังบกพร่องอยู่อย่างการครองบอลหรือว่าการส่งอะไรเงี้ยบางทีง่ายๆเราก็ยังผิดพลาดเงี้ยก็ต้องซ้อมให้มันเยอะขึ้น
ครับอ่ะให้คุณนัทฝากถึงแฟนๆบางกอกกล๊าสครับอีกคนที่อยากจะเข้าไปเชียร์ในสนามบ้าง
ค่ะก็สำหรับคนที่ยังไงอะยังไม่รู้จะไม่มีทีมเชียร์เนาะก็อยากให้เชียร์บางกอกกล๊าสค่ะแล้วก็เอ่อสนามเราตอนนี้คือจุคนได้เยอะเยอะขึ้นเนาะแล้วก็กำลังจะแบบกำลังจะสร้างอัศจรรย์เพิ่มอีกด้วยค่ะ
อืม
ก็อย่าลืมมาเชียร์
อ่ะฝากถึงแฟนๆบางกอกกล๊าสแล้วก็แฟนของพีรพงศ์ครับ
ครับขอบขอบคุณแฟนคลับนะครับ แล้วก็กองเชียร์บางกอกกล๊าสทุกคนนะครับ ที่คอยติดตามผลงานของบางกอกกล๊าสมาตลอดนะก็ปีนี้ก็รุ่มๆดอนๆมาตลอดทั้งซีซั่นแล้วก็ช่วยกันส่งแรงใจเชียร์ไปอีกให้ให้ถึงฝั่งนะครับเพราะพวกผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ。